เอาละครับผมก็กราบสวัสดีครับท่านผู้ชมด้วยนะครับผม วันนี้ก็อยู่กับผมนะครับทีมทีเป็ดอีก ทีมที82นะครับ คูณ2วันนี้เราจะมาเล่น แมป นะครับ เล่นเกมกันนะครับ เราจะมาสร้างแมปนะครับ
ได้หมดเอาจัด
มาครับ มันจะมาสร้างแมปกันนะครับผม เราจะมาสร้างแมปกันนะครับผม พื้นที่ราบนะ เกาะ โอ้โห ทุกอย่างเลยเหรอ เราก็เอาแบบนี้นะ
เข้า นี่คือเข้าเซิร์ฟยังไง
โอเค เข้าเริ่มเกมแล้วนะครับ เข้าเกมนะ มา เอ้า แล้วแบบนี้เป็นพื้นที่ราบไม่ใช่เหรอ ไม่ใช่ป่า เอาใหม่แป๊บนึงครับ เอาใหม่สักครู่นึงครับ
เอ้ยเดี๋ยวนะนี่เข้าเซิร์ฟยังไงเนี่ย
มันกระตุกมากเลย
เอ๊ะมันเข้าเซิร์ฟยังไง การเข้าเซิร์ฟรวมโอ้ละ
โอเคครับ
โอ้โหดู
ลองเปิดที่ใช้เกมเปิดห้องดิ เดี๋ยวขอเปิดห้องก่อนนะเนี่ย ขอเปิดห้องก่อน เราจะไปเปิดห้องกันนะครับ เราจะไปเปิดห้องกันนะครับ เอ็กเข้ามาดิ
เข้ามาเนี่ยเข้าไง
เดี๋ยวเราไปเปิดห้องก่อนนะครับผม ป่ะ อนุญาตให้เล่นละ เอ็กเข้ามาในแมปเรานะ
ไหนไม่เห็นเลยอ่ะ เข้าไม่เป็น
โอเค เราโหลดแมปให้แล้ว เดี๋ยว
โอ้
โอเคครับ ไม่ได้ เอ็กก็เข้ามามั่วๆแล้วกันนะกัน
โอเคเดี๋ยวตามไป
โอเค ไปเข้า รอให้เข้ามามั่วๆแล้วกันนะครับ ระหว่าง เรารับไปทำอะไรมั่วๆเล่นด้วยนะครับ ระเบิดอย่างเงี้ย เข้าว่าสามารถทำขึ้นบินได้เหรอ เราจะสร้างสิ่งที่ ที่เป็นเครื่องบินเหมือนกันนะครับเราอยากสร้าง เกมนี้มันมีเครื่องบินด้วยเหรอ จริงปะเนี่ย จริงปะเนี่ย เอาเจ็ตมาด้วยนะครับ ไอพ่น ถังแก๊สเอาถังแก๊สมาทำไม หางแผนหาง ปีก ถูกล็อก บล็อก โอเคครับเราต้องสร้างเอา เครื่องนี้ออกมานะ เอาเก้าอี้มาด้วยนะครับ แต่ก่อนอื่นนะครับผม คอมพิวเตอร์ โอเคครับ เอาเครื่องนี้นะ มันสามารถวางได้ด้วยนะครับผม โอเคครับ อย่างนี้นี่เอง นี่คือ
ดูนะ
ล้อเคลื่อนที่ครับ เราจะทำให้กลายเป็นล้อเดียว เดี๋ยวตัวโครงเรา
ไม่ใช่ฮะ อ๋อพิมพ์ตามเต็มเกมนี้
โอเคครับ โครง
ไม่ลูกศรการเข้าเซิร์ฟ
นี่คือตัวนะ เราได้ล้อมาแล้วนะผม หลังจากนั้นเราก็หา เอาบล็อกเหล็กมาเลย เราจะใช้บล็อกเหล็กนะครับผม ว่าทำไมมันกระกินมันกระตุกวะ เราจะเอาบล็อกเหล็กไปเลยนะครับผม เอาสีแดงผมชอบสีแดงนะครับ
สอนเข้าเซิร์ฟเพื่อน
เอา
ดูสิ
ไปทุบทำไมวะ โอเค ไอ้กำลังหาทางนะครับ เพื่อจะเข้าไปเล่นเกมนี้ให้ได้นะครับ เราจะสร้างเฮลิคอปเตอร์นะครับ ฝ่าย monster นะครับผม
ก็ใช้เน็ตถูกแล้วดิ
เราจะเล่นฝ่าย monster นะครับผม นี่มันหางปีกไม่ใช่เหรอ ยังไงวะ อ๋อ เข้าใจนะครับ
นะ
ก็เอียงได้นะ ยังไงเนี่ย ผมก็ยังทำไม่เป็นนะครับผม แป๊บหนึ่งนะครับผม อยากเล่นเครื่องบินมากเลยนะครับผม แบบนี้หรือเปล่า ถ้าเกิดวางแบบเดียว อย่างเดียวมันก็ได้นะ เอาแนวนอนทำไม ไม่ได้สั่งให้แนวนอน
ฮะ
ใครสั่งให้แนวนอนวะ
กูหาอยู่ ถ้าจะคนหาคนหาชื่อมาริโอทีดี
ยังไงกันนะ ก็แบบธรรมดาก็พอแล้วเนาะ
จะช่วยมาริโอทีดี
ไปหาข้อมูลเกี่ยวกับรถถังนะ เดี๋ยวเอ็กกำลังค้นหาอยู่นะครับ ผมสร้างเครื่องบินไม่เป็นนะ รถถังเปล่า นี่คือยานเกาะนะครับเราจะสร้างยานเกาะนะครับ เพื่อจะไปตีเมืองนะครับเราจะสร้างยานเกาะนะ
ลองเขียนชื่อมาริโอ
เล่นเกมนะครับ เกมนี้อัปเดตมีเกมนี้ก็มันก็มีปืนอยู่แล้วในกลุ่ม ตามด้วย แบบนี้ครับ สักครู่หนึ่งโอเค
อ๋อใช้ตัวเลขป่ะโอ้
บินก่อนนะ
ตอนนะ
ตอนนี้ครับน้ำหนักนะครับ
ตอนนะ
โอเคครับเราจะสร้างเป็นเกมนะครับ ผม
ตอนนะ ลองเขียนมือ
โอเค
ใครวะ
เราสามารถสร้างอวกาศยานอวกาศได้เฉยเลย
สต็อปคลิป
โอเค เดี๋ยว stop คลิปกันนะครับ เดี๋ยวไป สามารถเข้าเดี๋ยวไปดูเซิร์ฟนะครับโอเคครับไปสามารถเข้ามาได้นะครับ ผมก็ต้องขอจบเพียงเท่านี้นะครับ คลิปมันสั้นนะครับ ขออภัยด้วยนะครับ บ๊ายบาย